ครับสวัสดีครับจากช่องชัชชัยภูมิชัยภูมิชัยภูมิบ้านเรานี่นะครับนี่รถเข้าไร่เข้าสวน Mighty X ปี สามสิบห้าพวงมาลัย power อ่าพวงมาลัย power ทุกเขาเรียกอะไร ทุกไม้อ่าทุกไม้ขายวัวนี่ใช้ตัวนี้เลย ราคา ราคามอไซค์ขายเงินสดนะ เอาบอกราคานะหกหมื่นเก้า มาต่อรองกันได้นะ ที่อื่นบางที พวงมาลัยธรรมดาขายอยู่เจ็ดแปดหมื่นก็มีนะเจ็ดหมื่นกว่าแปดหมื่นแต่นี่เลย เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายกับคันนี้เลยนะครับ อ่า ก็คือตะคริวไม่ขึ้นแขนอะเป็นพวงมาลัย power ภายในโอเคแอร์เย็นได้อยู่ อ่า เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย เดี๋ยวท้ายคลิป ท่านไปดู อ่า สตาร์ทเครื่องขึ้นเร็วลงเร็ว ฟิตขนาดไหน ภายในก็สวยนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามช่องชัชชัชภูมิมาได้เด้อ รถอยู่ในตัวเมืองชัยภูมินี่แหละนะ ไปขี่เข้าไร่เข้าสวนดีกว่าไปซื้อมอไซค์นะ อืม เวลาจำเป็นอะเนี่ยขับ หลายคนขึ้นได้หลายคน อ่า ประโยชน์มันมีเยอะในราคามอเตอร์ไซค์ เครื่องฟิต ฟิตหรือไม่ฟิตอ่ะท่านก็ดูเอานะ มาขับมาขี่ดู เนี่ยภาพวิดีโอให้ท่านได้ตัดสินใจเลยนะเป็นส่วนหนึ่งของจริงท่านต้องมาลองเอง ในราคาหกหมื่นเก้า หกหมื่นเก้านี่ก็ต่อรองกันได้อีกเฮียบอกว่าลดลดได้อยู่ ถ้าเอาจริงอ่ะ บอกตรงที่อื่นเนี่ยมีเจ็ดหมื่นกว่าแปดหมื่นกว่านะครับนะครับ เป็นพวงมาลัยธรรมดา อันนี้พวงมาลัย power power อ่าลองมาขับมาขี่ดูไล่เกียร์ดูนะ เครื่องก็ อ่าไล่ อันตัวไหนที่มัน อ่าไล่ไล่หัวน็อตฝาเครื่องนะไล่หมดแล้วจบนะ แล้วก็ คอมมันได้อยู่นะ คอม คอมหมุน คานคานหน้าดูข้างหน้า อ่า อ่านี่ก็ปั๊มปั๊มโรงงาน อ่า พวงมาลัยพวงมาลัย power โรงงาน เออ อ่า จบ ไม่ใช่เอามาแต่งแต้มนะ อ่า ติดมากับรถเลย
เหยียบนิดนึง เหยียบนิดนึง